วันนี้นะคะอยากให้มาดู ความน่ารักของทีมออมสินศศิภาพรนั่นก็คือทีมดึกซางนะณเวลานี้นะคะออมสินศศิภาพรถูกคว้าตัวไปอยู่ที่สโมสรของโคเต้และน้องวุ้นทิชายาบุญเลิศนะความน่ารักของออมสินเป็นอย่างไรแล้ววันนี้อยากจะให้มาดูการกระตุ้นลูกทีมของโคเต้มากๆว่าโคเต้เนี่ยกระตุ้นลูกทีมแบบ แบบเขาเรียกว่าก็ไม่ค่อยได้เห็นนะคะกระตุ้นลูกทีมแบบนี้คือที่จริงมันมีหลายช็อตแหละค่ะทุกคนมันมีทั้งการสอนทั้งการกระตุ้นลูกทีมแต่นี่คือหนึ่งวิธีที่โค้ชเต้ใช้กระตุ้นลูกทีมในการแข่งขันเมื่อวานนี้นะคะวันที่สิบเจ็ดและเดี๋ยวขอมาบอกตารางการแข่งขันวันนี้ด้วยวันจันทร์ที่สิบแปดมีนาต้องบอกว่าห้ามพลาดลีกเวียดนามถึงแม้ว่าจะเป็นลีกสั้นๆนะคะแต่การแข่งขันคือแข่งทุกวันแข่งทุกวันนะคะทุกคนถือว่าใช้ร่างกายค่อนข้างหนักหน่วงมหาการมากๆสรุปผลการแข่งขันเมื่อวานสักเล็กน้อยนะคะทุกคนก่อนที่จะไปดูช็อตเด็ดๆนะเมื่อวานทางกวางนินนะคะที่เป็นสังกัดของนุกนิกณัฐนิชาใจแสนเนี่ยแล้วก็สุทัศตาเชื้อบูหลิมนะคะก็แพ้ในนัดแรกมานะคะส่วนของน้องเฟิร์นวริศลานินบินนะคะชนะเลยค่ะโอ้โหเป็นทีมที่ถือว่าเป็นที่น่าจับจ้องมากๆในฤดูกาลนี้นะคะส่วนทีมของปลื้มจิตถินขาวตั้งแต่แข่งมานะคะยังไม่แพ้เลยเหมือนกันและเมื่อวานนี้นะคะทีมของออมสินศศิประพรก็เอาชนะมาได้ค่ะชนะไทยบินมานะคะ สามต่อหนึ่งเซตถือว่าสาวไทยทำผลงานได้ดีนะในลีกเวียดนามโดดเด่นเหมือนเดิมเลยค่ะและทีมที่น่าจับจ้อง ของแฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนามนั่นก็คือดึกซางค่ะของโคเต้กับนินบินของบิสเวียนหรือสาวบิตตู้เย็นนะคะและสาวเฟิร์นวริศลาศรีทาเลอร์เป็นสองทีมที่มีผู้เล่นที่แข็งแกร่งพอสมควรและก็ จะเข้าชิงเนี่ยในทุกๆฤดูกาลเนี่ยก็จะมีอยู่สองทีมในทุกคนดึกซังของโคเต้แล้วก็นินบินนะคะของเฟิร์นแล้วก็บิสเวียนมามาดูช็อตที่โคเต้กระตุ้นลูกทีมกันหน่อยคือรูปแบบการเล่นเมื่อวานนี้นะคะของโคเต้เนี่ยก็ก็ปกติทุกคนคือโคเต้จะเป็นทีมที่ เอ่อใช้การกระตุ้นลูกทีมเป็นส่วนใหญ่การสอนนี่ก็สอนนะแต่รู้สึกว่าสอนน้อยกว่าการกระตุ้นลูกทีมนะคะทำให้บางทีเนี่ยลูกทีมก็มีแรงฮึกเหิมขึ้นมากๆและโคเต้ก็เป็น คนที่มากประสบการณ์คู่แข่งแต่ละคู่ที่มาแข่งกับทีมดึกซางของโคเต้เนี่ยรู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะเคารพโคเต้พอสมควรนะคะเพราะเหมือนโคเต้ประสบการณ์เยอะจริงๆแล้วคิดดูดิอยู่ลีกเวียดนามอีกหลายปีอะแล้วทำผลงานดีในฤดูกาลแรกที่โคเต้เข้ามาคุมเลยนะคะมาดูการกระตุ้นลูกทีมกันช็อตช็อตนี้เป็นช็อตที่ดึกซางเนี่ยอยู่ดีๆก็ชะงักนะคะไทยบินอะคะแนนขึ้นมาตีตื้นแล้วก็ขึ้นนำด้วยนะตอนแรก ทางดึกซังของโค้ชเต้ก็นำอยู่นะคะแต่ฝั่งตรงข้ามอ่ะขึ้นมานำได้โค้ชเต้กระตุ้นลูกทีมยังไงมาชมค่ะและเดี๋ยวดูความน่ารักของออมสินด้วยนะทุกคนอยากให้ดูจริงนี่ค่ะคือคะแนนของช็อตเนี้ยทางฝั่งดึกซางเนี่ยนำอยู่สองคะแนนนะคะแต่ทางไทยบินเนี่ย คือมันใกล้และสองคะแนนและแล้วแล้วอะไรแล้วดูนะเดี๋ยวดูลูกนี้นะคะไทยบินก็ ขึ้นมาเป็นสิบคะแนนนะไม่ช่องว่างเนี่ยเหลือเพียงหนึ่งเท่านั้นโค้ชเต้ทำอย่างไรล่ะขอเวลานอกทันทีนะคะเพราะว่าเซตเนี้ยตัวเองต้องจบแล้วนะจะได้สามต่อหนึ่งเซตนะคะแล้วลูกทีมก็ก็แข็งแกร่งด้วยอะถ้ายอมรับแต่โค้ชทางฝั่งไทยบินก็เหนียวนะทุกคนคือเป็นโค้ชชื่อดังสำหรับเวียดนามเลยคือเป็นทีมระดับแบบต้นๆเลยนะคะเนี่ยโค้ชคนนี้ที่ตอนนั้นพี่ออนุมาออมสินก็อยู่ในนี้เหมือนกันนะคะฝั่งโค้ชเต้ค่ะ
แล้วก็พอ พอบอกแล้วป๋าอยู่นี่ปุ๊บต้องเล่นลาวแล้วก็โบนนะเสียเวลาจังหวะบอลไม่เฉยนะจังหวะบอลไม่เฉย คงจังหวะเล่นไว้ทีนี้เหลือให้พอมันมีเสียงเชียร์ปุ๊บ เฮ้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  มันมีเสียงเชียร์ปุ๊บ เฮ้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 
นี่ค่ะการกระตุ้นลูกทีมของโค้ชเต้นะคะสอนสักนิดนึงแล้วก็เหมือนบอกว่าเออถ้ามันมีเสียงเชียร์ปุ๊บแบบพวกเราก็ต้องเหมือนแบบฮึกเหิมขึ้นฮึกเหิมขึ้นเหมือนเฮ่เฮ่เฮ่โค้ชเต้ก็อาจจะไม่รู้ว่าจะต้องใช้ศัพท์อะไรนะคะเพราะว่าเป็นภาษาเวียดนามใช่ไหมก็เหมือนประมาณว่าคือถ้ามีเสียงเชียร์ขึ้นมาปุ๊บอะเราก็เหมือนต้องแบบเฮ้ยสนุกเว้ยเฮ่เฮ่เฮ่ต้องเอาให้แบบเอาให้ได้ในเซตนี้นะคะและหลังจากนั้นค่ะทางดึกซางของออมสินเนี่ยก็เอาชนะมาได้แบบโอ้โหเซตนี้เฉียดฉิวจริงๆเซตที่สามนี้นะคะนี่ก็เป็นการกระตุ้นของโค้ชเต้นะคะที่ไม่อยากให้พลาดเลยเพราะวันนี้ก็มีแข่งเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาบอกตารางนะคะอ่ะมาดูความน่ารักของออมสินศศิภรหลังจบเกมกันค่ะว่าออมสินทำอะไรบ้างเป็นช็อตที่นักกีฬาแข่งเสร็จนะคะนี่คือน้องวุ้นค่ะทิชายาบุญเลิศนะคะก็อยู่ทีมเดียวกับออมสินศศิภาพรจันทวิสุทธ์เลยนะทีมเดียวกับโค้ชเต้นี่ค่ะออมสินก็ออมสินก็ไหว้กรรมการเลยนะคะก็ถือว่าเป็นความน่ารักที่ มือไม้อ่อนนะนะคะเป็นวัฒนธรรมของไทยอยู่แล้วอ่ะพอข้ามฝั่งข้ามแดนไปฝั่งไทยบินที่ต้องเคารพโค้ชของแต่ละทีมนะคะออมสินศศิพรก็ไหว้อีกค่ะทุกคนและไหว้เสร็จนะคะก็โผล่เข้าไปกอดนะคะแสดงความเคารพกับโค้ชคนเก่านะคะโค้ชไทยบินนี่ค่ะเห็นไหมคะ โอ้น่ารักมากๆนะคะเป็นภาพที่เออความสัมพันธ์ระหว่างไทยเวียดนามน่าจะเป็นเรื่องที่ดีขึ้นและหลังตอนนี้ค่ะนี่กอดน้องวุ้นค่ะน้องวุ้นก็ได้โผล่เข้ามากอดออมสินนะคะอยู่ทีมเดียวกันก็คงจะสนุกมากขึ้นนะคะในการแข่งขันดึกซางในต่อๆไปนี้ เพราะว่าดึกซังถือว่าเป็นทีมที่แข็งจริงๆค่ะยิ่งมือเซตอย่างน้องวุ้นทิชายานี่ได้รับการต้อนรับอย่างดีมากๆเลยนะทุกคนนี่ก็เป็นสิ่งที่แอนนำมาให้ชมกันนะคะการกระตุ้นลูกทีมของโค้ชเต้แล้วก็ความน่ารักของออมสินที่เออไหว้กรรมการตลอดรวมไปถึงไหว้โค้ชทางฝั่งตรงข้ามด้วยตอนที่จะไปเคารพนะคะแล้วก็เข้าโผกอดแสดงความเคารพโค้ชคนเก่าอย่างโค้ชไทยบินด้วยนะแล้วก็เห็นภาพความน่ารักของวุ้นทิชายาบุญเลิศกอดกับออมสินศศิพรซึ่งก็น่าจะกอดระหว่างการแข่งขันระหว่างการฝึกซ้อมทุกวันอยู่แล้วนะคะทุกคนรู้ไหมว่าออมสินศศิพรก็ได้กล่าวนะคะว่าการมาเวียดนามครั้งเนี้ยที่ตัดสินใจมาเพราะว่า มาเล่นกับโค้ชคนไทยด้วยก็คือโค้ชเต้นั่นแหละแล้วก็มีน้องสาวอย่างวุ้นทิชายาบุญเลิศด้วยถึงแม้ว่าการซ้อมจะหนักมากๆแต่ก็รู้สึกว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็มีความสุขในการมาลีกเวียดนามครั้งนี้คือในฤดูกาลนี้ออมสินศศิพรก็ได้รับเชิญไปลีกหลายลีกนะคะทุกคนไม่ใช่แค่ลีกเวียดนามแต่เลือกที่จะมาลีกสั้นๆดีกว่าเพราะว่าตัวเองก็ต้องเข้าแคมป์ทีมชาติด้วยนะคะรวมไปถึงการมาลีกเวียดนามครั้งนี้ก็ไม่น่าจะกดดันเลยเพราะว่ามาอยู่กับทีมโค้ชคนไทยรวมไปถึงน้องที่สนิทคนไทยด้วยก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะตารางการแข่งขันวันนี้นะคะทุกคนวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ่ายสองวันนี้นะคะบ่ายสองวันนี้ออมสินจะแข่งอีกค่ะเมื่อวานก็แข่งวันนี้ก็แข่งนะคะวันนี้ดึกซางจะแข่งกับทีมทานเฮาซึ่งหนักมากรอลุ้นนะว่าวันนี้ดึกซางกับทานเฮาใครจะชนะนะคะบ่ายสองหลังจากนั้นค่ะห้าโมงเย็นตองตินค่ะของพี่หน่องปลื้มจิตถินขาวรวมไปถึงสิริวัลดีแก้วจะแข่งกับเวียดตินแบงค์ซึ่งเป็นทีมของโค้ชเหงียนตวนเกียรตินะคะโค้ชทีมชาติเวียดนามรวมไปถึงเวลาสองทุ่มค่ะไทยบินก็จะแข่งกับลองอันนะคะทุกคนห้ามพลาดนะทุกคนบ่ายสองออมสินห้าโมงพี่หน่องปลื้มจิตนะคะการแข่งขันของเวียดนามเนี่ยดีอยู่อย่างถ่ายทอดสดหมดเลยทั้ง YouTube ทั้ง Facebook คือดูง่ายมากกลายเป็นแบบเสรีไปเลยนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ก็ดีอ่ะเพราะว่าแฟนๆทาง ประเทศอื่นๆที่เขาเป็นคนที่แบบนักกีฬาถูกคว้าตัวไปนะคะเขาก็อยากดูนักกีฬาประเทศเขานะคะอย่างเราเนี่ยอยากดูออมสินอยากดู นุกนิกอยากดูสุทัศตาอยากดูพี่ปลื้มจิตถินขาวอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้จะดูที่ไหนโอ้โหถ้ายิ่งมันลีกตุรกีนี่หนักเลยค่ะมุด วี พี เอ็น กันเป็นว่าเล่นลีกเวียดนามคือเสรีเลยนะคะดูได้ทั่วโลกอ่ะวันนี้ห้ามพลาดค่ะทุกคนคิดว่าออมสินศศิภาพรฟอร์มดีไหมหลังจากการแข่งขันมาแล้วเนี่ยฟอร์มเป็นอย่างไรบ้างเข้ากับโค้ชเต้ได้ดีไหมและโค้ชเต้เนี่ยกระตุ้นลูกทีมเป็นอย่างไรเออแอดชอบนะแอดชอบดูดึกซังชอบดูโค้ชเต้มากรวมไปถึงชอบดูน้องวุ้นทิชายาบุญเลิศมากๆอันนี้พูดเลยนะคะดังนั้นวันนี้ห้ามพลาดนะบ่ายสองนะแข่งติดกันเลยค่ะห้ามพลาดดึกซางบ่ายสองตองตีนปลื้มจิตถิ่นขาวห้าโมงเย็นค่ะเมนเล่าสู่กันฟังความน่ารักของออมสินศศิภาพรหน่อยค่ะดูท่าจะเป็นที่รักของแฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนามและคนในทีมเลยค่ะทุกคน